Us to supernatural.
อ่ะสักคนนะ บอยคนไทยแก เร็วโอ้โหบอท โอเคบอทดีว่าไทเกอร์ โอ้โหแม่ม คนไทยคนไทยแกอ้า เอาก็เอาวะ แพ้ก็แพ้วะขี้เกียจเล่นแล้ว นะแม่งเห็นเพชรแล้วมันแยงตา อุ๊ยบินหมดเฮ้ยหมดเว้ย โอ้โห เล่นอย่างนี้เลยเหรอ เล่นอย่างนี้เลยเหรอ รู้ผลที่ตามมายังไงก็ไม่รู้ นะเพื่อนเขา อัพยิงจรวดกันผมไม่อัพเลยทั้งนิด มูลการเด้ก็อยากได้นะแต่แบบอยากได้ไวไทเกอร์มากกว่านะ น่าปั้นมากมาไทเกอร์ไวไทเกอร์ โอ้โห เดี๋ยวดอ โอ้โหโล่อีกโล่อีก โล่อีกนะ เดี๋ยวนะใกล้ๆก่อน โอ้ยเมื่อกี้ให้มันน่าจะหายสตันก่อน โอเค โอ้โหยิงจรวดแรงมาก แต่เมเทโอนะ โอ้กว่าจะ พี วี พี วี พี เสร็จลิ้นพันหมดแล้ว ขึ้นทองสองสักทีเจ็ดสิบสาม ก็ยังดีนะผม อ่ะ ไป อาชา อ๋อสามร้อยเพชร อีเวนต์อันต้าแม่ ไอตัวแมวเหมียวป่ะตัวใหม่ เอากดผิด อ่ะสูตรเดิมครับผม เอาไอ้นี่ก่อน โอ้โหเน็ตช้านะก็ขออภัยด้วยนะ เจมส์พระราชาอุดาวมาได้ไงเนี่ย บอสว่ะบอสสามดาว เชฟเบลล่าสามดาว อาจอมสลัดสามดาว อะไรวะ ฮิกกี้ ฮิกกี้พาสี่ดาว สกอตมาว่ะสองดาว ไปช่างม้ามา วัน เดือน ปี เอ้า ลุ้นอะลุ้นลุ้น ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย โอ้โหอาริส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่กาชานี้ หนึ่งสอง สาม ไปดิ เย็ดแค่ อะไรเนี่ย มึงโกงกูแล้วมึงโกงกูเปล่าวะ ร้อยเพชรนะเว้ย เมื่อกี้สุ่มสักห้าสิบเพชรนะเว้ยไม่ใช่สิบเพชร มึงโกงกูแล้ว โกงกูแล้วใช่เปล่า ไหนวะ ฮาน โกงกูแล้วเหี้ย <laughs> เรานี่ก็ ขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับเอ้ยมูลมีอยู่สองตัว ไอ้สัตว์เสียงไม่อัพ เดี๋ยวเดี๋ยวนะขออัพมูลก่อนขี้เกียจกด หยุด อ่ะ ใหญ่ไฟกระพริบครับ สีฟ้านี่แหละ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย